จากชัยชนะของเรอัลมาดริดที่เปิดบ้านตบมายอร์กาไป สี่ ประตูต่อหนึ่งในวันที่ไม่มีคาริมเบนเซม่าดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมมันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยครับโดยเฉพาะเหล่าดาวรุ่งและตัวอนาคตที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเดอะแบกทดแทนรุ่นพี่เพราะว่าเหล่านักเตะที่ราชาชุดขาวได้วางเอาไว้ให้เติบโตขึ้นมาเป็นตัวอนาคตต่างกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมทอดซึ่งผู้เล่นห้าคนที่จะกล่าวต่อไปนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักของสโมสรแน่นอนจะมีใครกันบ้างขอบสนามเอามาเล่าให้ฟังครับ คนแรกวีนิซิอุสจูเนียร์ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเจ้าหนูที่เคยมีประเด็นกับคาริมเบนเซม่าจนเป็นข่าวใหญ่โตจะกลายเป็นอีกหนึ่งเดอะแบกในการทำประตูให้กับทีมราชาชุดขาวเพราะว่าในช่วงที่วีนิซิอุสย้ายจากฟลาเมงโกมาอยู่กับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดใหม่ๆเขาเป็นนักเตะที่รุ่นพี่ไม่ชอบขี้หน้าเคยมีประเด็นที่เบนเซม่าสั่งให้เพื่อนๆในทีมนะครับไม่ต้องส่งบอลให้กับวินิซิอุสแต่ทว่าเจ้าหนูคนนี้นะครับก็พิสูจน์ตัวเองจนสามารถพิชิตใจเบนเซม่าได้สำเร็จจากคนที่เคยต้องซดเกาเหลามาทว่าวันนี้เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันที่มองตาก็รู้ใจจากสำรองก็เริ่มก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงกลายเป็นนักเตะที่เรอัลมาดริดจะขาดไปไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเขาเล่นได้อย่างเข้าขากับเบนเซม่ามากเหลือเกินซีซั่นก่อนรวมทุกรายการนะครับผมมีสถิติระบุว่าเบนเซม่ากับวินิซิอุสมีส่วนร่วมในการยิงประตูกับมาดริดรวมกันมากถึงหนึ่งร้อยเอ็ดประตูเบนเซม่ายิงไป สี่สิบสี่ ประตูกับอีกสิบห้าแอสซิสต์ส่วนวินิซิอุสนะครับซัดไป ยี่สิบสอง ประตูกับอีกยี่สิบแอสซิสต์นับว่าเป็นคู่หูดูโอที่ร้อนแรงมากที่สุดในห้าลีกใหญ่ยุโรปส่วนซีซั่นนี้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์ก็ยังคงร้อนแรงเกินห้ามใจเหมือนเดิมเพราะว่าเขานำเป็นดาวซัลโวของทีมซัดไปแล้วห้าประตูรวมทุกรายการยิงไปแล้วสี่นัดติดต่อกันด้วยผลงานแบบนี้แหละครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ในอนาคตราชาชุดขาวจะฝากทุกอย่างไว้กับเจ้าหนูคนนี้ คนที่สองโอเลเรียงซูอาเมนีถ้าถามว่าทำไมเรอัลมาดริดถึงกล้าขายคาเซมิโร่ออกไปให้กับแมนยูนะหรือทั้งที่เป็นมิดฟิลด์ตัวหลักร่วมกับโทนี่ครอสและก็กลูก้าโมดริชร่วมกันคว้าแชมป์มาครองได้มากมายตลอดหลายปีโดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกห้าสมัยซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าการมาของโอเลเรียงซูอาเมนีกองกลางดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสผู้นี้นี่แหละครับมิดฟิลด์ตัวรับวัยยี่สิบสองปีย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับมาดริดด้วยค่าตัวร้อยล้านยูโรชนิดที่ต้องไปตบตีแย่งมาจากปารีสแมนยูและก็ลิเวอร์พูลที่อยากได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมซึ่งการที่ทีมยักษ์ใหญ่รวมถึงกันแบบนี้แหละครับมันก็หมายความว่านักเตะผู้นี้ต้องมีอะไรเป็นพิเศษชูอาเมนี่เป็นนักเตะที่มีความเร็วจัดจ้านลากเลื้อยไปกับบอลได้โคตรดีพร้อมมีบัฟยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษซึ่งนับเป็นสกิลที่ตีบวกขึ้นมาหากเทียบกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนับตั้งแต่คาเซมิโร่ย้ายออกไปนะครับก็ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงแทบทุกนัดเชื่อว่าเมื่อเขาได้ประสบการณ์มากกว่านี้ตำแหน่งคนสำคัญของเรอัลมาดริดยุคต่อไปคงหนีไม่ไกลจากเขาเป็นแน่ คนที่สามเฟเดริโก บัลเบเด บัลเบเดแนวรุกทีมชาติอุรุกวัยเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ต้องจับตามองให้ดีเลยแหละครับเพราะต่อให้ฐานะจะไม่สามารถยึดตัวจริงได้แบบถาวรต้องมีนั่งสำรองเป็นส่วนใหญ่อยู่บ้างแต่ทว่าเวลาที่เจ้าหนูลงสนามนะครับมักจะมีฟอร์มการเล่นที่ติดลมบนไม่เคยแผ่วปลายลงไป ถ้าหากยังจำกันได้เบลเบเด้นี่แหละครับที่เป็นคนเผาเครื่องแอนดรูโรบาสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลในนัดชิง ยู ซี แอล เมื่อซีซั่นที่แล้ว พร้อมกับขิงว่าการเลี้ยงดูลูกยังยากกว่าการดูกับคู่แข่งรายนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนแอสซิสต์กึ่งยิงกึ่งผ่านให้กับวินิซิอุสทำประตูชัยเหนือหงแดงได้ด้วย ทีเด็ดทีขาดของเบลเบเด้นะครับนั่นคือการลากเลื้อยหาช่องเข้าไปทำประตูนี่แหละครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ถอยมาเล่นเป็นสามมิดฟิลด์ก็ได้ขยับขึ้นหน้าไปเป็นสามประสานก็ได้ไม่ใช่แค่ทักษะหรือการยิงอันยอดเยี่ยมเพราะว่าเบลเบเด้นะครับเป็นพวกนักเตะสิบแปดปอดแม่งวิ่งดีดเป็นม้าไม่แปลกใจเลยที่เขาจะได้รับโอกาสจากคาร์โลอันเชลอตติบ่อยๆครั้งซึ่งอนาคตนะครับก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้รับปลอกแขนกัปตันทีมเหมือนกันครับเพราะว่าเขาอยู่ราชันชุดขาวมาแล้วห้าปีเต็มเลยนะเนี่ย คนที่สี่โรดริโก นี่เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลอีกคนที่เติบโตมาเป็นเสาหลักให้กับเรอัลมาดริดได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงแม้ในทีมจะมีทั้งเอเดนอาซาแกเรตเบลแต่ทว่าคาร์เลโตมักจะเลือกใช้บริการโรดริโกอยู่เสมอต่อให้ไม่ได้ลงตัวจริงนะครับเขาก็จะลงมาเป็น super sub มีส่วนร่วมช่วยทีมทำประตูจริงๆแล้วโรดริโกถูกดึงมาช่วงที่ซีดานกุมบังเหียนเพื่อให้สร้างมาดริดยุคกาลาติกอสอีกครั้งโดยมีฉายาว่าเป็น new เนม่าเขามีทักษะแพรวพราวพรสวรรค์สูงไปกับบอลได้โคตรดีซึ่งเขาได้สิ่งเหล่านี้มาจากการเล่นฟุตบอลข้างถนนมาก่อนในวัยเด็กอย่างไรก็ตามนะครับพี่แกมีโรบินโญ่เป็นไอดอลที่จะเริญรอยตามดังนั้นนะครับอนาคตจึงเดาไม่ยากเลยว่าโรดริโก้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักและเป็นคนสำคัญของมาดริดแน่ๆ คนสุดท้ายเอดูอาโดคามาวิงกา นี่เป็นนักเตะที่ดังมาพอสมควรแล้วครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ดังตั้งแต่สมัยอายุเรียนม.ปลายจนถึงตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีก็ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดแบบสมใจและสโมสรก็ซื้อมาไว้เป็นตัวอนาคตเผื่อว่าวันหนึ่งโทนี่โครสต้องอำลาทีมสไตล์ของกามาเวงกานะครับเป็นพวกมิดฟิลด์ตัวกลางที่มีหน้าที่คอยคุมจังหวะเกมและเชื่อมเกมกับเพื่อนๆหรือจะเล่นในแบบฉบับ box to box ก็ย่อมได้โดยจะมีเรื่องทักษะของเกมรับมากกว่าเกมรุกถึงแม้ว่าสถิติการทำประตูหรือแอสซิสต์จะไม่ได้มากมายแต่เขานะครับมีอย่างอื่นมาทดแทนนั่นคือรูปร่างอันสูงใหญ่พร้อมประกับปะทะคู่แข่งถึงขั้นที่ครั้งหนึ่งเคยโดนเปรียบเทียบกับเอ็นโกโลกองเต้มาแล้วซีซั่นก่อนคามาเวงกานะครับยังมีฐานะเป็นตัวสำรองมากกว่าแต่ทว่าปีนี้เขาได้รับโอกาสเป็นตัวจริงมากขึ้นนั่นก็หมายความว่าเขานะครับจะมีบทบาทกับทีมมากขึ้นเพื่อว่าอนาคตจะได้ทดแทนรุ่นพี่แบบเต็มตัวได้นี่แหละครับ